ครับในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องเท้าผิดรูปนะครับขออนุญาตนะครับมีคนถามเข้ามาว่าเท้าผิดรูปในผู้หญิงที่เท้านิ้วโป้งเนี่ยจะหนีบเข้าไปหานิ้วนิ้วชี้เลยนะครับแล้วก็จะมีปุ่มกระดูกที่ยื่นออกมาเราเรียกว่าบันเนียนเนาะแล้วมักจะเสียดสีกับรองเท้าเวลาใส่รองเท้าอย่างส้นสูงหรือรองเท้าปลายแหลมที่ที่หนีบในลักษณะนี้ทำให้มีการผิดรูปเกิดขึ้นนะครับส่วนหนึ่งมาจากพันธุกรรมของคนไข้ด้วยเนาะว่าเขาอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่มีลักษณะในลักษณะนี้อยู่นะครับ ทีนี้เราจะมีวิธีการสอนการออกกำลังกายกล้ามเนื้อที่บริเวณเท้าเพื่อที่จะให้มันมีความแข็งแรงแล้วก็ให้การล้มที่มันหนีบเข้าไปข้างในเนี่ยมันชะลอช้าลงนะครับซึ่งจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยเราถ้าไม่ได้ใส่รองเท้าแฟชั่นอะไรเราเดินบนพื้นเราเดินบนหญ้าพวกนี้บ่อยๆเท้าจะแข็งแรงดีแต่ว่าพอเรามาใส่รองเท้าเยอะๆมันก็เหมือนการใส่เฝือกครับพอใส่เฝือกเป็นนานๆกล้ามเนื้อมันก็จะอ่อนแรงดังนั้นมาดูวิธีการบริหารกันซึ่งอุปกรณ์เราจะมีนี่นะครับมียางยืดที่เป็นลูปหรือว่าใครจะเอาเป็นยางมัดถุงแกงก็ได้นะเราทำเล็กๆเอานะครับอันที่สองจะเป็นผ้านะครับที่ไว้ใช้ออกกำลังกายอันที่สามมันจะเป็นขวดน้ำหรือว่าลูกเทนนิสหรือเป็นมัสซาจบอลในลักษณะนี้ก็ได้ก่อนอื่นเราจะนวดคลายกล้ามเนื้อเขาก่อนเนาะวิธีการเราจะนวดที่บริเวณจากเท้าแบบนี้เลยครับอ่ะลองดูนะ ให้นวดคลายกล้ามเนื้อก่อนในลักษณะนี้ครับ คลึงที่บริเวณฝ่าเท้าให้รอบๆนะครับสัก สิบรอบก็ได้นะครับรอบๆประมาณนี้ มันจะมีอุ้งเท้าจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นแบบนี้ อุ้งเท้าด้านใน แล้วมาอุ้งเท้าด้านนอกแล้วก็ตรงกลางฝ่าเท้าอุ้งเท้า เป็นสามเหลี่ยมพอนึกภาพออกไหมครับสามเหลี่ยมแบบนี้ อ่า นะครับ เป็นสามเหลี่ยมถ้ามีรูปขึ้นให้ด้วยนะฮะมีรูปขึ้นให้ด้วย <laughs> เป็นสามเหลี่ยมอุ้งเท้าโอเคนะพอทำครบเสร็จแล้วนะครับเราจะมาฝึกบริหารกันนะวิธีการเราจะเตรียมความพร้อมของมือผมไม่ได้ทำอีกข้างผมขอวอร์มอีกข้างหน่อยเดี๋ยวผมจะทำไม่ได้ <laughs> นะฮะคือถ้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยเราจะมีปฏิกิริยาอื่นเช่นมือจะกรีดกลายหรือว่ากัดกรามหรือว่าจะหลับตาตาหยีอะไรอย่างเงี้ยก็คือกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงครับมันเลยแสดงอาการงั้นเพราะว่าระบบประสาทเราเนี่ยมันสั่งมาทั้งร่างกายบริเวณไหนที่มันเซนส์มันก็จะกระตุ้นได้ง่ายบริเวณไหนไม่เซนส์มันก็จะยากขึ้นยากหน่อยอ่ะมาดูนะครับทีนี้เริ่มจากนิ้วโป้งก่อนเลยนะนิ้วโป้งอยากให้กระดกขึ้นในลักษณะนี้ครับ แล้วก็ลงเท้าไม่สวยนิดนึงนะ สอง สามสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตทำสักสองถึงสามเซตเนาะถ้าใครทำได้ห้าเซตยิ่งเยี่ยมเลยนะฮะ อย่างนี้ก่อนนะ ห้าเพราะว่ากล้ามเนื้อตัวนี้มันไม่ค่อยทำงานครับ เจ็ด แปด เก้า สิบอย่างนี้เป็นเซตๆนะครับหนึ่ง สองจะสังเกตว่าฝั่งซ้ายผมไม่ค่อยทำงานนะมันไม่ค่อยขึ้น ดูได้นะครับอันที่สองนะเสร็จแล้วเอานิ้วโป้งกดแล้วเอานิ้วอื่นในกลางออกในลักษณะนี้กางออกทุกนิ้วให้ได้นะครับอย่าชิดกันนะนิ้วไหนที่ชิดกันเนี่ย เอาให้เขาออกนะครับอย่างของผมไม่ค่อยออกก็ฝึกบ่อยๆนะครับ กดนิ้วโป้งลงแล้วกางนิ้วออกนะครับสอง สาม สี่ทำบ่อยๆจนเริ่มชินนะจนเริ่ม control ได้นะครับพวกนี้ได้ดี ประมาณนี้นะครับสิบครั้งเป็นหนึ่งเซต สามถึงห้าเซตยิ่งเยอะยิ่งดีเนาะนะฮะเสร็จแล้วกางนิ้วออกทุกนิ้วเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสิบนะครับพอได้เนาะไปทำเองนะครับจำนวนครั้งผมสอนท่าอย่างเดียวแล้วก็ใช้ยางนะ วางที่นี่ แล้วหนีบยางให้ตึงในลักษณะนี้แล้วหนีบไปนะครับแล้วก็บิดออก อ่า ใช้กล้ามเนื้อที่นิ้วเท้าเนาะเวลากางใช้กล้ามเนื้อหนีบโฮไว้นะครับ สอง สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตเนาะทำสัก สามถึงห้า เซตเหมือนกันนะครับ ทำน้อยๆไม่เป็นไรนะครับแรกๆทำน้อยหน่อยหลังๆค่อยทำเยอะประมาณนี้นะครับ แล้วผ่อนนะครับโดยที่เป็นไม่ได้อยากให้กระดกนิ้วโป้งไว้ด้วยเนาะนิ้วโป้งต้องไม่หนีบลงนะกระดกขึ้นนะครับ แบบนี้ ไม่กดลงนะ ประมาณนี้นะครับพอได้นะต่อไป ผ้าขนหนูครับวางไปที่พื้น แบบนี้ เราเหยียบที่ผ้าขนหนู แล้ว ขยุ่มผ้าเข้ามาไว้ใต้ ฝ่าเท้าเรา นะครับพอเข้ามาหมดแล้วให้คลี่ออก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 ฝึกกล้ามเนื้อเท้าครับ พอได้ไหม นะฮะโอเค สิบครั้งเนาะเข้าออกสักสิบรอบยี่สิบรอบแล้วแต่ความสามารถเลยนะฮะ เอาเข้าเยอะๆเลยนะแล้วคลี่ออกคลี่ออกคลี่ออกสุดท้ายแถมนิดนึงเนาะขยุมผ้าในลักษณะนี้แล้วก็เหยียด ขยุมแล้วก็เหยียด ขยุมแล้วก็เหยียด ขยุมเข้าแล้วก็เหยียดประมาณนี้นะครับสำหรับกล้ามเนื้อที่บริเวณเท้าขยุมเหยียด โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการบริหารลดภาวะ นิ้วโป้งเท้ามันล้มเบียดเข้าไปนะครับจะมีท่าบริหารที่ตรงจุดแล้วก็ท่าบริหารข้างเคียงด้วยให้ทำไปรวมๆกันเน้นท่านิ้วโป้งกระดกนิ้วโป้งขึ้นนะท่านี้สำคัญแล้วก็ท่าที่กระดกกลางนิ้วทุกนิ้วนะครับพวกนี้จะช่วยให้ชะลอการผิดรูปของบริเวณนิ้วโป้งเท้าได้นะครับ ฝากไว้สำหรับตอบคำถามกับบัณฑิตนะครับใครมีคำถามมีข้อสงสัยแล้วคำถามเนี่ยน่าสนใจเราจะเอาคำถามนั้นมาทำคลิปแล้วก็จะตอบให้ทุกท่านในทุกสัปดาห์นะครับใครที่ทำตามคลิปแล้วอาการเป็นยังไงอย่าลืมแนะนำเข้ามาด้วยว่าทำแล้วเป็นยังไงบ้างได้ผลยังไงบ้างนะครับใครที่มีปัญหาที่ทำแล้วมันยังไม่ดีไม่อะไรแนะนำให้ปรึกษานักกายภาพบำบัดเพื่อหาสาเหตุแล้วก็วางแผนการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมต่อไปนะครับใครมีคำถามอย่าลืมทิ้งไว้ใน inbox หรือว่า Facebook Fanpage ของเรานะครับแล้วก็ใน ไลน์ แอดของเราได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับนะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพให้ add ไลน์มาที่ ไลน์ โอ เอ ของคลินิกนะครับ ไลน์ ไอ ดี แอทบัณฑิตคลินิกนะครับ at B U N D I T C L I N I C at B U N D I T C L I N I C ครับหรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆมากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับสามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆคอนเทนต์ดีๆที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับและนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับคือบัณฑิต Channel สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับส่วนท่านใดที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้งสองสาขาสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ